ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่กี่ตัวเนี่ยหกตัว ดูสิ แม่ไก่เล่นไข่สูงไปนิดนึง แล้วทีนี้มันก็เอาลูกลงไม่ได้ มันก็หาทางลง อ้าวพี่แดงช่วยช่วยมันหน่อยสิ ช่วยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
อ้าวลงเองตัว
อ้าว มันลงเองไปหนึ่งตัวแล้ว จะไปตีเขาอีกเขาอุตส่าห์ช่วย เอาเข้าไป สัญชาตญาณของความเป็นแม่อะ มันจะต้องกลัวลูกเป็นภัย หกตัวลงมาครบแล้วใช่ไหมพี่แดง โอเคขอบคุณค่ะ อ้าวครบแล้วทีนี้ก็เลี้ยงลูกต่อไปเองนะ เอาเที่ยวหมุนหมุนอยู่นั่นแหละเอาเข้าไป นับให้ครบล่ะ พาไปเลี้ยงไกลๆหน่อยนะตรงนี้พี่ปลูกผักไว้เต็มเลยเดี๋ยวอย่ามากินผักพี่นะ สวิชชาร์ดกำลังสวยพาลูกไปไกลๆล่ะบ๊ายบายแม่เป็ดเอ้ยไม่ใช่แม่ไก่แม่ไก่พาลูกไปด้วยนะนะ บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออก เกษตรวิถีครอบครัว เก็บไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะที่ รับชมคลิปจนจบสวัสดีค่ะ